อีกหนึ่งดอก big win โอ้ยว่าหยุดก็ไม่หยุดซะทีเดียวนะคะ 2,000 นะ bet 100นะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับเมเปิลนะคะ วันนี้เมเปิลมาในเกม Fortune Rabbit เป็นเกมใหม่ล่าสุดของค่าย PG ในเดือนมกราคมปีกระต่ายของเรานั่นเองนะคะเมเปิลเล่นบันทึกคลิปประมาณวันที่ 10 11 12 ประมาณนี้ โอเค ทุกคนค่ะเกมนี้มันเป็นเกมแนวเสือวัวหนูอะค่ะ เกมประมาณนั้นนะคะ แต่เกมนี้ความต่างก็คือเวลา re-spin นะคะ เขาจะเอาตัวเนี้ยแผ่นทองนะคะ ทุกคนเนี่ยแผ่นทองที่มันเป็นเงินเนี่ยนะคะ มา re-spin แล้วต้องมีแผ่นทอง 5 ใบนะคะ อยู่ในช่องนะคะ เราจะได้เงิน เพราะว่าอันนี้คือ 1,000 บาท 40 บาท 10 บาทนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเงินเท่าไหร่เราก็จะเก็บเงินไว้ อันนี้คือความต่างในเวลาเข้า free spin ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะคะ ส่วนตัวเมเปิลว่ามันน่ารัก <laughs> มันน่ารัก เปิดเทอร์โบแบบนี้ไง อันนี้คือข้างนอกนะคะ ยังไม่เข้า free spin แต่ว่าแจกอย่างจ่ายประมาณนี้ ก็คือมี 5 ใบเหมือนเนี่ย 10 550 300 ปุ๊บ เราก็เก็บสัก630 บาทจ้า อ่ะ กดไปเรื่อยๆก่อน ดูท่าทีน้องกระต่าย น่ารักนะใส่หมวกแก๊ปด้วย หมวกแก๊ป PG <laughs> เอ้ย ไม่ก้อนโตอ่ะ มันมีแต่15 บาท 15 บาทเยอะไปหน่อย ทำไมจะเข้า free spin นะ เอ้ย big win ถุงทอง 750 สวยค่ะ โอเค ทุนสัก 6,000 ทุน 3,000 กำไรมาถึง 6,000 ก็น่าจะเป็นที่น่าพอใจแล้วสำหรับเมเปิลนะ ทุกๆ ครั้งเลยถ้าทุกคนดูคลิปเมเปิลจะประมาณนี้นะคะเมเปิลต้องการกำไร 1 เท่าตัว แต่ถ้าแตกก็เป็นผลพลอยได้ไป เออ bet 30 เรื่อยๆ เนี่ยก้อนทองน้องกระต่ายน่ารักมากเลยอะอยากเห็นนะ อยากเห็นจังหวะแตกอะจะคูณขนาดไหนนะ โอ้โห มีการ์ดทอง 1,500ด้วยนะ bet 30 โยนปะ นี่ไง จังหวะ re-spin จะเข้าแล้วปุ๊บ ไม่โยนนะคะ แต่ว่าจ่ายแผ่นทองให้ 360 บาท ต่อไหม ต่อไหม เงียบอะทุกคน เงียบอะเอ้ย อย่าเว้าเยอะ โอ้ย เอ้ยเมเปิลปรับ bet ดีกว่าเมเปิลขออนุญาตพุ่งทะยานไปที่ bet 50เลยแล้วกันนะคะทุกคนมันย่ำอยู่กับที่ไม่ไหวถ้าจะดูดก็ดูดมา ฟรีมา ให้มาว่ะ8หมุนค่ะทุกคนทุกครั้งที่น้องโยนอันเมื่อกี้เนี่ยลงมานะคะก็จะเป็นการ respin 8หมุน <gasps> นี่5ใบเหมือนว่าจะเป็นแบบนี้เขาจะเก็บเงินไว้ให้เราก่อน600แหละ อุ๊ย จบแค่นี้เหรอ อีก1เซตสวยค่ะ นี่ระบบคำนวณยังแบบอยู่นิดนึงนะคะ <laughs> เก็บเงินลงไปไม่นับเงินให้เมเปิลได้ยังไงเนี่ยฮะ รวมเป็นเท่าไหร่ ได้ตังอยู่ 1,200 bet 50ไหนไปต่อกันสิ big win อีก bet 50มาว่ะสวยสวย 5,000 แล้วมากับเราขอ 6,000 พอ 6,000 พอคลิปนี้เบาๆไม่อะไรมาก 6,000 แล้วนี่หว่าเมื่อกี้ 1,000 เอ้ยอ่ะค่ะสวยค่ะจบคลิปไหมล่ะ ไม่เอาเมเปิลอยากเห็นก้อนทองน้องกระต่ายอะ ก้อนทองน้องกระต่ายมาก่อนได้ไหม จะไม่ให้เห็นสักช็อตเลยเหรอ กดมือนะคะเมเปิลกดมือเอาไปเรื่อยๆ 7,000 อะ 7,000 อย่าลดนะ bet 100กันเถอะทุกคน ไป bet 100กัน ไม่น่าขีดหรอกมั้ง9ทีก็ได้อะถ้าไม่จ่ายเลยก็เดี๋ยวปรับลด <laughs> ยังไงก็ต้องถอน 6,000 นะคะเราเดินทางมาถึงเป้าหมายที่ตั้งใจได้แล้ว อุ๊ยทำไมจ่ายแต่ตัวถูกๆแล้ววะ โยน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  เก็บกลับไป270 250โยน เก็บกลับไป <laughs> น่าจะได้เรื่องแล้วเมเปิล เขาน่าจะไม่จ่ายให้เมเปิลแล้วล่ะนะ ซองไม่แพงเหรออ๋อ3ซอง100ก็โอเคอยู่300 400มีวายเชื่อมตรงกลางไป อีกหนึ่งดอกอู้ย 1,300 ทุกคน โอ้ย 8,000 8,000 8,000 โอ้โหโยนเลยค่ะโยนเลยค่ะขอค่ะขอแล้วค่ะจังหวะนี้นะคะ ไม่มา ไม่ยอมมาให้ เนี่ยอยากเห็นก้อนทองอ่ะไม่ยอมเข้าเลยอ่ะทุกคน โอ้ย หยุดจ่ายแล้วอ่ะ หยุดจ่ายแล้วอ่ะ อีกหนึ่งดอกบิ๊กบินหูยว่าหยุดก็ไม่หยุดซะทีเดียวนะคะ 2,000 นะ bet ร้อยนะ อุ้ย bet ร้อยนี่จ่ายทีนึงนี่โอ้โห ไปต่อได้ยาวๆเลยนะคะ ขอแค่จ่าย นี่ไง อันนี้แหละที่อยากเห็น แต่แบบมันไม่ใช่ทั้งแถบอะมันเชื่อมวายมาทุกคน แต่แบบอุ้ยจ่ายเยอะดูสิคะ แค่3ตัวเองอะรวมวายอะจ่าย 2,000 นะ bet ร้อยอะ โอ้ย10,000อะทุกคน แตกเกมแตกดีมากเลย ด้วยความที่เราปรับ bet ขึ้นมาแล้วเขาจ่ายด้วยอะเนาะ มันก็เลย เนี่ย ไม่หยุด ไม่หยุดยั้ง โอ้ย โอ้ย โยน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  สวยมา ทิ้งท้ายกันให้หน่อยหนึ่งดอกแล้วกันว่าเราจะจบกันที่เท่าไหร่นะคะ เดินมาไกลมากเลย ด้วยความที่ว่าปรับ bet ขึ้นไงทุกคน แล้วมันจ่ายอ่ะ โชคดีมาก อันนี้ ประมาณ เกือบพันใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย 5 6 7 800 อยู่มั้ง อันนี้ได้อีกนะคะ 1 2 300 พันกว่าแล้วแหละ ติดบั๊กนิดนึงนะ ไม่ยอมคำนวณเงินให้นะคะ น้องกระต่ายขี้เกียจของเมเปิลเนี่ย อีกหนึ่งหมุน last spin โอ้ไม่ได้ใช้ 1,500 600 นะ ขออีกแค่อันเดียวเอง โอเคขอบคุณทุกคนมากที่แวะมาดูคลิปเมเปิลค่ะ เมเปิลโอ้โห วันนี้ เกมใหม่จัดไปงามๆนะคะ 12,640 บาทจบได้สวยมากนะคะ ทุนมาแค่ 3,000 สุดยอดไปเลย อย่าลืมมาติดตามนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมเปิลด้วย อยากดูเกมอะไรบอกเมเปิลได้นะคะ เดี๋ยวเมเปิลมาเล่นให้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน